แล้วกูก็ฮุกซ้าย
หมัดแบบนี้คนแก่ก็หลบได้เว้ย
ชิบหายแม่มึงมา แล้วก็ผัวเขาให้ โอ้โอ้เดี๋ยวโบเก็บเอง อย่าลืมกดติดตามให้ช่อง LazyFox TV กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์คนละไลค์กันด้วยล่ะ ถ้าจะให้ดีคลิปนี้ขอกำลังใจสัก100ไลค์นะ แม่ดอกทานตะวันแถวนี้มันสวยจังเลยนะ ขอเก็บสักหน่อยแล้วกัน นี่ นี่ แม่ไอ้เครื่องนี้นี่มันใช้ง่ายจริงๆเลย
โต๊ะ12ลูกค้าขาดธาตุเหล็กอะ
กูใส่ทั้งกระป๋องเนี่ยแหละ
ถ้ามันช็อตกูจะรู้สึกยังไงวะ
เดี๋ยวเปิดประตูให้นะ
ขอบใจมากเพื่อนแต่ว่าต้นไม้บ้านมึงเนี่ยน่ากินจังเลยนะแหมชักจะติดใจละขออีกสักคำละกัน
กีตาร์ใช้มือเล่นใครก็ทำได้ไหมวะ
เอาได้งั้นกูใช้ปากแทนละกัน
ก็ยังกระจอกอยู่ดีอ่ะ
งั้นกูยืดเป็นโยโย่เลย บ้านกูไม่มีทะเลขอเล่นหน่อยละกัน มาลูกพ่อจัด head spin ให้เด็กมันดูหน่อยเซ โจโจ แล้วกูล็อกหลอกควายเป็นหนึ่ง step
สดชื่นเลย
ทั้งวันแม่งไม่สั่งมาสั่งอะไรตอนกูจะปิดร้านเนี่ยงั้นมึงก็ลงไปกินกับหมาเลยละกัน
อ๋อปะโถเอ้ยแย่จังเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูดออกแทนแล้วกัน
เปิดเพลงอะไรทำไมมันมันจังเลยเนี่ยฮะไม่ไหวแล้วกูเต้นเลยละกัน
ว้าว ฉันได้หินอะไรไม่รู้นี่สวยจังเลยเนี่ย
ไม่เห็นสวยตรงไหนเลย
ว้าว
เรื่องจะไรเนี่ยขอให้ไว้ใจเราเลยเติมไฟสักนิดให้ชีวิตบันเทิงสักหน่อยเนี่ย
แม่ปะโถเอ้ยแพ้กับผู้หญิงเฉยเลยอ่ะ
แม่เสียดายจังเลย
เสียดายที่ไม่ชนะเหรอเพื่อน
เสียดายที่ไม่ได้จับให้นานกว่านี้
แม่ไอทิศมึงมันร้าย และนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อพ่อแม่ไม่อยู่บ้าน
วันนี้พ่อแม่ไม่อยู่บ้านกูเป็นอิสระแล้ว กูว่ายเป็นเงือกเลยมันจังโว้ยโอ้แม่ล่วงสะบัดก้นโชว์ไปหนึ่งทีอะ
เอารับด้วยนะ
เอาส่งมาเลยโปรดไว้ใจในรูทวาร
แม่งจับแน่นอย่างกับมืองั้นก็เอานี่ไปอีกอันละกัน
แล้วก็หมับเขาให้แม่งมียากกว่านี้ไหมวะ
กูโยนเลื่อยให้เลย
แล้วก็หมับเสียวตูดแวบกระจอกจัดว่ะขออีกขออีก
แม่อันนี้ก็จะแหลมๆหน่อยนะ
แหลมมาพี่ก็บ่ยั่นคอแห้งจังเลยเนี่ยโยนน้ำมาให้หน่อยดิ
ไม่ปฏิเสธอยู่แล้ว
ก็รับได้เหมือนเดิมมาแหละ
แม่งอย่างเจ๋ง
อะฮะไหนก็โชว์เทพแล้วกินให้เด็กมันดูหน่อยละกันอะทำไมน้ำมันรสชาติแปลกๆวะ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง LazyFox ด้วยนะครับ ตรงไหนของคลิปตลกก็อย่าลืมไปคอมเมนต์กันด้วยล่ะ จบคลิปนี้ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขนะครับ บ๊ายบาย